คนไทยสมัยรัชกาลที่ 3 ใครเดินเยอะถือว่าเป็นบ้าคนไทยไม่ชอบเดิน ภาพ ชาวสยามในบางกอกสมัยอดีต คนไทยไม่ชอบเดิน เป็นหนึ่ง topic ที่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นให้พูดคุยและถกเถียงกันอยู่เสมอ อาจเพราะทางเท้าที่ไม่เป็นมิตรกับผู้คน อากาศที่ร้อนเกินไปทั้งยังมีการเดินทางที่อำนวยความสะดวกอย่าง วินมอเตอร์ไซค์ที่มีแทบทุกแห่งหนในกรุงเทพมหานครด้วยเหตุนี้คนไทยจึงอาจไม่ค่อยชอบเดินกัน ภาพประกอบเนื้อหาภาพถ่ายหนุ่มสยามกับเมียอีก3คน การไม่ชอบเดินนี้ไม่ใช่เพิ่งปรากฏในสังคมไทยปัจจุบัน แต่ในบันทึกของชาวต่างชาติอย่าง ชีวิตความเป็นอยู่ในกรุงสยามในทัศนะของชาวต่างประเทศ ระหว่างพ.ศ. 2383 ถึง 2384 แปลโดยลินจงสุวรรณโภคิน ของเฟรเดริกอาร์เธอร์นีล ชาวอังกฤษที่เดินทางมายังกรุงเทพมหานคร เมื่อพ.ศ. 2383 ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ก็มีหัวข้อหนึ่งที่เขียนว่า คนสยามไม่ชอบการเดิน เอาไว้ เรื่องนี้นิวอธิบายว่าระหว่างที่เดินเล่นชมเมืองเขาสังเกตเห็นคนสยามที่อยู่ตรงข้ามฟากแม่น้ำไม่ค่อยจะทำอะไรและคิดอะไรเท่าไหร่ และนิวก็คิดว่าชาวสยามต้องคิดว่าการที่ชาวต่างชาติต้องมาเดินยืดเส้นยืดสายนี้ เพราะเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปฏิบัติกิจตามศาสนา ที่จำเป็นต้องทำแม้จะอยากหรือไม่อยากทำก็ตาม ถึงขั้นมีพ่อค้าจีนคนหนึ่งมาแสดงความเสียใจต่อนายฮันเตอร์ โรเบิร์ตฮันเตอร์พ่อค้าต่างชาติผู้ทรงอิทธิพลในสมัยรัชกาลที่ 3 ที่พวกเขาต้องมาเดินท่ามกลางอากาศร้อนจัด ทั้งยังทิ้งท้ายปลอบใจว่า ภาพ โรเบิร์ตฮันเตอร์ ฤดูมรสุมกำลังมาถึงแล้วฉะนั้นอากาศก็จะค่อยเย็นขึ้นความเหน็ดเหนื่อยต่างๆที่เกิดจากการออกกำลังกายทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้น ทำให้เห็นแล้วว่าในสังคมชาวบางกอกช่วงนั้นคงไม่ปลื้มและมองว่าการเดินเป็นเรื่องแปลกประหลาดจริงๆ นอกจากนี้เจ้าของบันทึกยังกล่าวต่อไปว่า คนที่เกียจคร้านจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการนั่งขัดสมาธิเป็นรูปปั้น ทั้งคนที่อยู่ในบ้านลอยน้ำหรือคนที่นั่งบนเรือ และการออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นๆ เช่นการยิงปืนขี่ม้าหรือเดินนั้นเป็นปัญหาสำหรับคนเหล่านี้ เพราะเป็นการกระทำเกินความสามารถของพวกเขา และที่สำคัญก็คือถ้าใครออกไปเดินเล่นคราวละครึ่งไมล์ประมาณ 800 เมตร ก็จะถูกหาว่าเป็นคนบ้า จากบันทึกของเฟรเดริกอาร์เธอร์นิวทำให้เห็นว่าคนไทยแม้จะในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็ไม่มีใครใคร่อยากจะเดิน